คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า
วันที่ 25 ธันวาคม อิมมานูเอล มัทธิวบทที่ 1 ข้อ 23 นี่แน่ หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล แปลว่า พระเจ้าสถิตกับเรา
จากข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ทูตสวรรค์ได้มาบอกกับโยเซฟว่า บุตรที่คลอดจากหญิงพรหมจารีนั้นคือองค์อิมมานูเอล ซึ่งแปลว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา นี่จึงเป็นความหมายที่แท้จริงเมื่อเราเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส เทศกาลแห่งความสุขที่คนทั่วโลกเฉลิมฉลองกัน ยิ่งจะเป็นความสุขมากขึ้นไปอีก ถ้าหากว่าเราได้เข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าอิมมานูเอล อิมมานูเอล คำนี้สำแดงถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ทรงประสงค์จะสถิตอยู่กับเรา ตั้งแต่แรกสร้างโลก พระเจ้าทรงดำเนินอยู่กับอาดัมและเอวา แต่เมื่อทั้งสองทำบาป ความบาปได้เข้ามาแยกมนุษย์ออกจากพระเจ้า พระเจ้าจึงไม่สามารถอยู่กับมนุษย์ได้ พระเจ้าจึงทรงมีแผนการที่จะสถิตอยู่กับมนุษย์ โดยผ่านทางพระเยซู คือทรงส่งพระเยซูมาทำแผนการไถ่เพื่อให้ชีวิตใหม่แก่มนุษย์ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ในสิ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงในพันธสัญญาเดิม ตลอดจนถึงพันธสัญญาใหม่ที่เราดำเนินอยู่ เราจะดำเนินชีวิตอย่างมีความหมาย พระคัมภีร์ได้อธิบายว่าพระเยซูทรงมาตายบนไม้กางเขน ไถ่บาปและฟื้นคืนพระชน เพื่อที่จะมอบพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้สถิตอยู่ภายในเรา เมื่อเราดูในพันธสัญญาเดิมนั้น เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าทรงสถิตในพระวิหาร แต่ต่อมาในพันธสัญญาใหม่ได้บันทึกไว้ว่า ตัวเราเป็นวิหารที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อที่19 เมื่อเราย้อนกลับไปดูในพระธรรมเอเสเคียล บทที่36 ข้อ 26 ถึง 27 ได้อธิบายไว้ว่าในยุคหลังพระเจ้าจะใส่วิญญาณของพระองค์ในมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์ได้ดำเนินกับพระเจ้าได้ พระองค์ทรงปรารถนาจะประทับในใจของเรา เพื่อที่จะนำทางเราไป ในพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อที่15กล่าวว่า ผู้ที่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าทรงอยู่ในคนนั้น และคนนั้นอยู่ในพระเจ้า นี่คือความโปรดปรานของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรา พระเยซูคริสต์ไม่เพียงแต่มาไถ่บาปเท่านั้น แต่ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์ด้วย และทรงประทานความบริบูรณ์ให้กับชีวิตของเรา ในพระธรรมยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 10 และทรงให้เราได้ชีวิตใหม่ โดยได้หลุดจากเคราะห์กรรมเวรกรรมทั้งสิ้น ทุกสิ่งได้กลายเป็นสิ่งใหม่ เริ่มต้นใหม่ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 และพระวิญญาณของพระเจ้า ที่ทรงสถิตกับเรานั้นจะทรงสอนเราทุกอย่าง สอนให้เรารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า ในการดำเนินไปกับพระเจ้าในแต่ละวัน ในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 26 ดังนั้นเราจึงเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสกันอย่างมีความหมาย เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นองค์อิมมานูเอล พระเจ้าผู้ทรงสถิตกับเรา นี่จึงเป็นชีวิตที่เหนือความคาดหมายของการเป็นมนุษย์ เพราะพระเจ้าทรงรักเรา
ผู้ที่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าทรงอยู่ในคนนั้น และคนนั้นอยู่ในพระเจ้า
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันพิเศษนี้ ขอให้ลูกได้เฉลิมฉลองวันนี้ด้วยความเข้าใจว่า พระเจ้าลงมาอยู่ท่ามกลางมนุษย์นั้น เป็นพระพรแค่ไหน ให้ลูกใช้เวลาวันนี้กับคนที่ลูกรัก เพื่อระลึกถึงพระคุณความรักของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน